ข้อ สามสิบ ค่ะ
Number thirty. Did you book a morning flight for me? A. Make sure it's confirmed. B. It was full. C. Let's see what we can do.
ข้อนี้นะคะเป็นคำถามแบบ yes no question นะคะ Did you book morning flight for me? คุณจองเที่ยวบินตอนเช้าให้ฉันหรือเปล่า ซึ่งคำตอบที่เขาให้มาเนี่ยมันไม่ได้มีตัวไหนเป็น yes no แบบตรงๆได้เลย คำตอบที่พอจะเข้ากันได้ก็คือข้อ B นะคะ It was full คือมันเต็มแล้ว เที่ยวบินมันเต็มแล้วก็เลยอาจจะไม่ได้จองหรือไม่ได้ทำการจอง คือคนตอบอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ก็ดูให้แล้วแหละ แต่ว่าเที่ยวบินมันเต็มนะคะ อันนี้เราอาจจะ mark ไว้ก่อนตอนที่เราฟังเนาะว่า ข้อนี้น่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อ A make sure it's confirmed confirm ในที่นี้ก็คือแปลว่ายืนยันแล้วนะคะว่า confirm ฉัน make sure นะ ฉันเช็คให้แน่ใจว่า confirm แล้ว ซึ่งอันเนี้ยฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องเดียวกับการจองเที่ยวบิน แต่ว่ามันไม่ได้ตอบคำถาม หรือเป็นคำตอบของคำถามที่เขาให้มาเลยนะคะ ก็เลยอาจจะไม่ใช่คำตอบที่เขาต้องการซะทีเดียวข้อนี้ก็เลยตัดออกไป แล้วก็ข้อ C let's see what we can do ลองดูว่าเราทำอะไรกันได้บ้าง ข้อนี้คือไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับบริบทที่เขาให้มาเลยนะคะ ก็เราก็ตัดข้อ C ออกไปนะคะ ก็คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ B ค่ะ It was full หรือว่าเที่ยวบินมันเต็มแล้ว นั่นเป็นคำตอบที่ถูกต้อง